แต้มเซ็น
เฮ้แม่จ๋าหนูเรียนจบแล้วนะได้เกียรตินิยมอันดับแปดซะด้วยแหละฮิ
โอ้ลูกแม่ลูกคือสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจของวงตระกูลมีแต้มของพวกเราลูกแม่เก่งสุดๆวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
อ่าเอาเป็นพะแนงไก่ครับเออเหอลูกเด็กข้างบ้านนี่มันเก่งจริงๆให้ตายเถอะเออแล้วพอลองมาย้อนดูลูกตัวเองนี่กะอีกแค่เข้ามหาลัยยังไม่มีปัญญาอกอีแป้นคนเป็นแม่แทบจะแตกอ่ะ เฮ้ยไอ้ลูกชายหัดเรียนให้เก่งเหมือนลูกข้างบ้านหน่อยได้ไหมฮะแม่จำได้นะว่าตอนที่คลอดลูกออกมาลูกออกมาเป็นคนนะไม่ใช่ออกมาเป็นควายทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างช่วยทำอะไรให้แม่ภูมิใจหน่อยสักเรื่องได้ไหมฮะ
รอกูโตก่อนนะแม่นะ
เออแม่จ๋าผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการด้วยแหละเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ลูกแม่เก่งจังเลยวันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษล่ะเดี๋ยวแม่พาไปฉลอง
ชะอมไข่กับไก่ทอดครับอุบะลูกคนข้างบ้านนี่ top form จริงๆเลยเผลอแป๊บเดียวได้เลื่อนตำแหน่งแล้วดูสิเฮ้ยพอมาดูลูกเราแค่สอบเข้ามหนึ่งยังไม่มีปัญญาให้ตายเถอะโอ้เซ็งเฮ้ยไอ้ลูกชายหน้าที่มึงมีอย่างเดียวคือเรียนหนังสือมันจะไปยากเย็นอะไรกันนักกันหนาวะฮะแค่ทำให้ดียังทำไม่ได้งั้นเหรออย่างน้อยมึงก็ช่วยเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของลูกชายป้าข้างบ้านหน่อยเหอะวะเฮ้ย
เออแต่ว่านะแม่จ๋า
แต่อะไร
คือข้างบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นบ้านร้างไม่ใช่เหรอครับ
เอออะไรนะ เฮ้ยแม่จ๋าหนูไปเล่นกล้ามมากล้ามใหญ่ไหมจ๋า
โอ้ใหญ่มากเลยลูกแม่ภูมิใจในกล้ามลูกเหลือเกินป่าเดี๋ยวแม่จะพาไปฉลองกล้ามใหม่อยากกินอะไรล่ะ
อกไก่ผัดพริกแห้งครับ โอ้โหลูกเด็กข้างบ้านนี่กล้ามใหญ่ชิบหายเลยให้ตายเถอะนี่มันบ้าไปแล้วแล้วพอตัดภาพมาดูลูกของเรา
แม่จ๋าหนูอยากกินหมูกรอบอ่ะ
เออกูละปวดใจจริงๆเฮ้ยฉันเองก็อยากมีลูกหุ่นเดอะล็อกเหมือนกันนะในฐานะแม่คงต้องสั่งสอนลูกบ้างแล้วล่ะเฮ้ยไอ้ลูกชายกำลังกายน่ะออกซะบ้างไม่ใช่กินนอนอืดอยู่แต่กับบ้านทุกวันจนตอนนี้อ้วนจะกลายเป็นฮิปโปโปเตมัสอยู่แล้วเนี่ยไม่อย่างนั้นแม่จะไปหักก้านมะยมที่หน้าบ้านมาตีตูดแกเฮ้อเฮ้อเข้าใจไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอจ้าตัวเองฮะ
ฮะเออคุณมานี่ก็ดีแล้วคุณดูสิไอ้แว่นลูกเราไม่รักตัวเองเลยปล่อยให้ตัวเองอ้วนจนจะตายห่าอยู่แล้ว
เอ๊ะแต่เรายังไม่เคยมีลูกด้วยกันสักคนเลยนะเตง
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะแต่ว่า นี่เรายังไม่เคยมีเมียเลยนี่หว่า
เอาเลยมึงจังหวะนี้แหละเปิดเลยเดี๋ยวกูตามอะไรนะการบ้านอาจารย์สมศรีอันนะเออช่างแม่งก่อนบวกก่อนเดี๋ยวค่อยเป็นล่อไอวิทย์ที่โรงเรียนเอา
เมื่อกี้กูบอกว่าให้มึงไปล้างจาน
มึงจะรอให้เศษอาหารมันเน่าคาซิงก์ก่อนเหรอถึงจะเสด็จไปล้างจานได้อะฮะ แล้วก็เลิกเล่นเกมซะนะมันไร้สาระเสียเวลาชีวิตโดยใช่เหตุล้างจานเสร็จก็ไปอ่านหนังสือโตไปจะได้มีอนาคตเป็นเจ้าคนนายคนอย่างเช่นเป็นหมอเงี้ย
นี่สงสัยถ้าผมไม่พูดจริงจังเรื่องนี้กับแม่แม่ก็คงไม่ตาสว่างสักทีสินะ
เออ
ถ้าแม่อยากจะได้เหตุผลมากขนาดนั้นล่ะก็ได้แม่ฟังนะแม่ฟังเรื่องที่ผมจะเล่าซะนะแม่ทางหูฟังดีๆนะจ๊ะแม่จ๊ะ เรื่องราวของไอ้แต้มที่ไปล้างจานแล้วตั้งใจเรียนกับบ้าเกม แม่ลองคิดดูนะผมไม่ชอบล้างจานและถ้าเด็กถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็ผมก็จะเศร้าและพอผมเศร้าแถมยังต้องไปอ่านหนังสือต่อด้วยอารมณ์เศร้านั้นอีกผมก็จะเศร้าขึ้นไปอีกพอรู้ตัวอีกทีผมก็ไม่รู้จักกับความสุขอีกต่อไปพอคนรอบข้างเห็นหน้าเศร้าๆของผมก็ไม่มีใครคิดอยากจะมาคุยกับผมแถมยัง
เอ้ยอย่าไปคุยกับมันหน้ามันเศร้าอย่าไปคุยกับมันหน้ามันเศร้าอ่ะไม่ชอบ
โอ
โดนไอ้พวกเด็กเก้เรหลังห้องบูลลี่อีกต่างหาก
เฮ้ยไอ้เนิร์ดเอาการบ้านอาจารย์สมศรีมาลอกหน่อยเด้ฮะ
เออเออไม่ได้นะคือแม่เราบอกว่าถ้าลอกการบ้านเพื่อนจะไม่ได้โตมาเป็นคนแต่จะโตมาเป็นควายอ่ะ
โอ้โหโห
หลังจากเหตุการณ์นั้นไปทำให้ผมเสียชีวิตที่มีความสุขในวัยเด็กไปตลอดกาลกาลนานแต่ถึงอย่างนั้นผมก็กัดฟันจนเรียนจบได้เป็นหมอตามที่แม่คาดหวังไว้ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมล่ะแต่การเป็นหมอนั้นจะต้องเจอผู้ป่วยเป็นล้านล้านชีวิตแต่มันก็ต้องมีสักครั้งแหละที่ตรวจผิดไปบ้าง
ลูกกูแค่อาหารเป็นพิษมึงจะพาไปผ่าตัดสมองทำไมมึงบ้าเหรอลูกกูตายเพราะมึงอ่ะไอหมอกาก
เอ่อการวินิจฉัยก็ต้องมีผิดพลาดกันได้คือเออผมขอโทษนะ
อ้าวแล้วลูกกูจะฟื้นไหม
หลังจากนั้นผมก็คงติดคุกหมดอนาคตเพราะทำคนไข้ตายพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะแม่ว่าข้อเสียมันมากมายก่ายกองแค่ไหนคราวนี้เรามาฟังเรื่องราวของการเป็นเกมเมอร์ของผมบ้าง แน่นอนเลยอย่างแรกเลยนะผมมีความสุขแน่นอนครับผมคราวนี้แหละพอไปโรงเรียนก็มีเพื่อนมากมายก่ายกองเพราะแต่ละคนนี่ก็คือเล่นเกมเดียวมาด้วยกันทั้งนั้นน่ะเฮ้ยไอแว่น
ว่าไงล่ะเพื่อนรัก
มาตั้งทีมไปแข่งกัน
จัดไป
หลังจากนั้นผมก็ตั้งทีมหมั่นฝึกฝนจนสามารถไปแข่ง อีสปอร์ตชิงเงินรางวัลได้มากกว่าสี่ร้อยล้านบาทด้วยความกตัญญูของผมผมเลยเอาเงินมาแบ่งแม่สี่ล้าน แล้วแม่ก็เอาเงินไปช้อปปิ้งทุกอย่างที่แม่อยากได้เลยนะแม่คงมีความสุขมากเลยอะ เข้าใจหรือยังจ๊ะแม่จ๋าฮะถ้าแค่นี้แม่ยังคิดไม่ได้แสดงว่าแม่ไม่ค่อยจะฉลาดสักเท่าไหร่เลยนะยังไงล่ะปล่อยผมไปเล่นเกมได้ยังอะฮะ <laughs> การ์ตูนบ้าอะไรเนี่ยคือทำไมมันตลกชะมัด เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมตัวกูลอยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยฮะเฮ้ย อะไรอะไรกันนะนี่แม่เองงั้นเหรอแม่รู้ไหมว่าผมเจ็บแม่จับผมโยนทำไมเนี่ยฮะ
ดูแต่คลิปไร้สาระไม่ประเทืองปัญญางานการไม่รู้จักทำ ฉันให้เวลาแกห้านาทีเท่านั้น
ห้านาทีห้านาทีอะไรของแม่อะฮะ
เวลาที่ฉันให้แกไปล้างจานไง
อะหน่อยผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะแม่แม่ฟังนะแม่ฟังผมผมอึดอัดมาสิบกว่าปีแล้วนะนะจ๊ะแม่จ๋าทำไมอะทำไมทำไมข้าวก็กินด้วยกันแท้ๆแต่ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่ต้องล้างจานอยู่ตลอดด้วยอะมันไม่แฟร์เลยนะผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วผมจะไปร้องเรียนความเป็นธรรมกับประยุทธ์ นี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะฉันไม่ชอบเลยถ้าฉันโตขึ้นนะฉันจะเปลี่ยนระบอบประชาธิปไตยใหม่ให้หมด อะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะแสแสงนี่มันคือคืออะไรอ่ะฮะ ฮะ
ใครกันคือผู้ที่ปลดปล่อยข้าออกมา
อะอะมึงคือใครแล้วมาทำไมแล้วนี่ต้องการอะไรอะฮะ
ท่านเองลือที่ปล่อยข้าออกมาจากบ้องแก้ววิเศษเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะให้พรท่านสามหลุม
มันต้องพรสามข้อไม่ใช่เหรอ พพรสามข้องั้นเหรอนะนี่มันยังกับการ์ตูนเรื่องมู่หลานเลยนี่หว่า
เรื่องอลาดินเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถขอให้แม่ล้างจานแทนเราได้เลยนี่ฝ่าล้างจานเสร็จก็ไปกรอกน้ำให้ด้วยนะจ๊ะแม่
จ้าลูก
<laughs> ทีนี้เราก็จะได้เล่นเกมดูการ์ตูนได้อย่างเต็ม steam เลยล่ะ <laughs> เอาล่ะพรข้อแรกของฉันก็คือขอฉันคิดอีกแป๊บหนึ่งนะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้พรมันขอได้แค่สามข้อเท่านั้นเราต้องใช้สมองไตร่ตรองคิดให้ดีและถี่ถ้วนเอาจริงๆตอนนี้มีเกมที่อยากซื้อเต็มไปหมดเลยนี่หว่าหรือจะขอเอาเกมเยอะๆดีนะ เออขอผมคิดอีกสักห้านาทีนะรอแป๊บหนึ่งจะจะขอทั้งทีมมันต้องขออะไรที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงสิวะอะไรบ้างล่ะเช่นเป็นอมตะหรือให้บอกตอนจบของวันพีซไม่ก็ขอให้เศรษฐกิจในประเทศดีขึ้น จะจริงสิสสมีหอนรักแรกของเราในโรงเรียนสสมีหอนครับ
ค่ะ
ผมขอจุ๊บคุณนะครับ
เป็นเกียรติของปากฉันมากค่ะ ที่จะได้ถูกคุณจูจุ๊บ
สมีหอน
อ่ะอ่ะแต้ม
แค่แค่คิดก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยฉันตัดสินใจแล้วเจ้ายักษ์ฉันขอคิดดีๆอย่างถี่ถ้วนอีกสักแป๊บแล้วกันนะ ทำไมสมองเราถึงได้อับปรีขนาดนี้ความรักมันควรจะได้มาเพราะเขาชอบในตัวเราไม่ใช่หรือไงวะ จริงสิเงินยังไงล่ะถ้ามีเงินก็ได้ทุกอย่างจ้างคนมาล้างจานเกมต่างๆนั้นนะสาวสวยเยอะๆโอ้โหสุดยอดชีวิต
ข้าบันดาลพรให้ท่านครบสามข้อแล้วนะข้าจะไปแล้วนะ
ฮะจะบ้ากะละมังนี่ฉันยังไม่ได้ขอพรอะไรสักข้อเลยนะมึงบ้าปะเนี่ย
ข้อแรกขอคิดแป๊บหนึ่งข้อสองขอห้านาทีข้อสามขอคิดดีๆอย่างถี่ถ้วนข้าก็ให้ครบแล้วไงข้าไปละลาก่อย
แม่งเอ๋ยมึงแม่งกวนตีนไอ้ยักษ์
กะอีแค่ล้างจานแค่นี้ยังทำไม่ได้งั้นเหรอบอกให้ล้างจานแต่เสือกขว้างจานจนแตกเศษแก้วกระจายเต็มพื้นหมดเลยสุดท้ายใครกวาด
เสียวสันหลังขึ้นมา แม่แม่จ๋า
กูไง
แม่
พ่อครับวิวข้างนอกนี่มันแจ่มไก่สุดๆไปเลยนะครับ
เน่ไอ้ลูกชายอย่ายื่นหัวออกไปนอกรถเซ่เดี๋ยวรถบรรทุกก็เฉี่ยวหัวกระเด็นออกไปหรอก เห็นแล้วนึกถึงเราตอนเด็กเลยอะ
นี่ลูกอย่ายื่นหัวออกไปนอกรถสิเดี๋ยวหัวก็ขาดกระเด็นออกไปหรอก
โจแม่ในสาราชมัดแค่นี้หัวมันจะไปขาดได้ไงทำไมหัวมันจะปลิวตามไปกับสายลมเลยหรือไง
เดี๋ยวนี้หัดปีกล้าขาแข็งอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะโดน นี่แม่สอนอะไรหัดจำบ้าง
จำได้ว่าตอนนั้นโดนแม่ตีจนหัวถลอกขี้ไม่ออกไปทั้งอาทิตย์เลยล่ะ
เวน
แต่ก็นะพอโตแล้วถึงจะเริ่มมีสมองไตร่ตรองคิดได้การยื่นหัวออกนอกรถและโดนเฉี่ยวจนหัวขาดนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆเลยเพราะรถถูกออกแบบไปป้องกันเรื่องแบบนี้อยู่แล้วถ้าหัวจะโดนเฉี่ยวจนขาดได้แสดงว่ารถต้องขับมาใกล้กันมากๆซึ่งเป็นไปได้โคตรจะยาก <laughs> พูดไปก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะที่ไปเชื่ออะไรในเรื่องแบบนั้นจริงๆอ่ะงั้นเราก็ไม่ควรพูดให้ลูกเชื่อผิดๆลูกสูดอากาศเสร็จก็ปิดกระจกด้วยนะแอร์มันออก
ลูกลูกจ๋าเป็นเป็นอะไรจ้าลูกเปิดประตูมาเล่าให้แม่ฟังหน่อย
ผมผมไม่เป็นไรครับแม่ผมโอเค
เอ๊ะอะไรของลูกคนนี้เนี่ยกลับมาก็ร้องไห้ฟูมฟายกับแม่มันตายอ่ะ
อันนานานามันเป็นปัญหาของเด็กผู้ชายนะที่รักจ๋า
หืมคุณพูดอย่างกับรู้เรื่องอะไรมาอย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าเธอรู้จักเกมการ์ดที่มันแถมมากับขนมหลอกเด็กซองละห้าบาทที่เขากำลังฮิตฮิตกันตอนนี้หรือเปล่าล่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกเราอ่ะฮึไม่เข้าใจ
คือว่าอะนะเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วผมบังเอิญเดินผ่านไปเห็นตาหนูลูกเราที่สวนสาธารณะกำลังหัวเราะล่าอย่างมีความสุขนะสิในที่สุดฉันก็ได้การ์ด เอส เอส อาร์ รูปน้องชังเปอร์ใบสีทองนี่สักทีว้าหามาตั้งนาน
โอ้โหได้ไพ่โคตรดีเลยนะแกน่ะ
เออพวกพวกมึงมัน นักล่าการ์ดในตำนาน ว่ากันว่าแต่ก่อนมันผอมมากแต่เพราะมันกินขนมหลอกเด็กที่แจกการ์ดไปเยอะจัดๆจากน้ำหนักสามสิบสองกลายเป็นหนึ่งร้อยสองภายในเวลาไม่ถึงเดือน
โอ้โหพอดีเลยฉันเพิ่งได้ เอส เอส อาร์ มาสามใบเหมือนกันแต่ยังไม่มีใบน้องช่างปือ มาต่อไพ่เดิมพันกันเถอะถ้าแกชนะฉันได้ฉันให้สามใบนี้ไปเลยโอ้แต่ถ้าแกแพ้แกต้องมอบการ์ดใบนั้นมาให้ฉัน
เฮ้อกูตะเกียดการโดนท้าชะมัดเพราะถ้าโดนท้ามามันก็ต้องจัดไปไอ้สัตว์ แล้วลูกของเราก็เสียการ์ดดีๆทั้งหมดไปปล่อยลูกอยู่คนเดียวสักพักเดี๋ยวก็หายเองแหละ
มันอยู่ไหน
เฮ้ออะไรใครใครอยู่ไหนฮะ
ไอ้นักล่าการ์ดในตำนานนั่นน่ะมันอยู่ที่ไหน
อ่าก็พอออกจากบ้านใช่ไหมก็เลี้ยวซ้ายเจอแยกก็ไม่ต้องเลี้ยวนะตรงไปเจอป้อมยามก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานลอยลงมาเลี้ยวขวาเดินต่อไปอีกสองร้อยเมตรก็เจอเลยอ่ะ ฮะว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะนะ
เดี๋ยวฉันกลับมา
สองชั่วโมงต่อมา แม่แม่จ๋าลูกมาแล้วจ้ะลูกหิวข้าวชะมัดเลยอะปะโถเอ้ย เออเอออะเอ๊ะน่ะน่ะเนี่ยนี่นี่นี่มัน การ์ด เอส เอส อาร์ สีทองน้องชังเปอร์ทำไมมาอยู่นี่ได้กันนะแถมยังเปื้อนเลือดอีกด้วยอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้อ เออ มา มา แม่ จ๋า เออเออเออหรือว่าแม่ไปต่อสู้กับพวกนั้นแล้วชิงการ์ด เอส เอส อาร์ นี่กลับมาให้เรางั้นเหรอโอ้
เฮ้อนั่นมันของสำคัญของเอ็งไม่ใช่หรือไงไอ้ลูกชายรักษามันให้ดีๆหน่อยเซ
มา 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 แม่จ๋า ซึ้งจัดอ่ะ ตาไหลแล้วเนี่ย